สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา ทำการออกเลขหนังสือ ออกเลขคำสั่ง จองห้องประชุม และ ส่งหนังสือราชการในระบบ e-Office ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นครราชสีมาเขต สี่ กันนะคะ ค่ะทำง่ายๆทำได้ด้วยตนเองค่ะ ค่ะ เราจะมาออกเลขหนังสือกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเปิดไปที่ หน้าเว็บของอ่าเปิดไปที่ e-Office ของสำนักงานเขตก่อนนะคะ เราจะก็จะมาเจอหน้านี้ แล้วก็เปิดไปที่ บริหารงานทั่วไปค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ เราเลื่อนลงมาตรงที่ ทะเบียนหนังสือราชการค่ะ จากนั้น เราก็จะเจอ ทะเบียนส่งหนังสือ ให้เราเลือกทะเบียนส่งหนังสือนะคะ ทะเบียนส่งหนังสือ แล้วก็จะไปที่ ลงทะเบียนหนังสือ ตรงนี้นะคะ คลิกตรงนี้ลงทะเบียนหนังสือ พอเราคลิกตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะมาเจอ หน้าแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นหนังสือราชการที่มีหลายๆฉบับตั้งแต่สองฉบับขึ้นไป ให้ติ๊กตรงช่องนี้นะคะ ช่องวอ ค่ะ คือหนังสือเวียนนะคะ จากนั้นดูวันที่ตรงถูกต้องหรือยังนะคะ แล้วก็ ถึงให้ใส่ ถึงโรงเรียน ถึงผู้อำนวยการโรงเรียน ทุกโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือว่าถึงโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง หรือว่าถึงโรงเรียน สองสามโรงเรียนใส่ชื่อโรงเรียนเข้าไปนะคะ ใส่เรื่องที่เราจะออกเลข แล้วก็เลือก ตรงนี้นะคะ เลือกกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา จากนั้นเราก็ใส่ชื่อคนที่ปฏิบัติงานนะคะ เลือกใส่ชื่อพิมพ์ใส่ลงในช่องนี้ได้เลย นะคะ อ่า อันนี้นะคะใส่ชื่อ จากนั้นก็เสร็จมาตรงนี้ไม่ต้องเลือกอะไร ไม่ต้องเลือกไฟล์ ไม่ต้องแนบไฟล์อะไรเลยนะคะ ไปที่ตกลงค่ะ พอกดที่ตกลงปุ๊บก็จะได้เลขหนังสือมานะคะ คือตัวนี้ ค่ะ อันที่เราออกไว้มันจะมีเครื่องหมายกากบาทไว้ให้ กากบาทตัวนี้หมายถึงว่าถ้าเราออกผิดหนังสือผิดอะไรผิดสักอย่างตัวเราเองที่เป็นคนออกเลข เราจะมาคลิกตรงนี้ปุ๊บเพื่อจะลบออกได้ คนอื่นจะมาลบไม่ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาออกเลขคำสั่งนะคะ เราก็คลิกไปตรงที่ทะเบียนคำสั่งค่ะ เลือกลงทะเบียนคำสั่งนะคะ พอจากหน้านี้ ก็จะไปลงทะเบียนคำสั่ง เราก็คลิกตรงนี้ปุ๊บ มันจะมี อ่า ข้อความให้เราพิมพ์เหมือนกับตอนที่เราออกเลขหนังสือนะคะ เรื่องอะไรวันเดือนปีที่ออกคำสั่งเรื่องอะไรส่งถึงใครประมาณนี้นะคะ พอออกมาเสร็จปุ๊บ เออตัวนี้เดี๋ยวมันต้องแนบแนบไฟล์ มันต้องแนบไฟล์คำสั่งแนบลงไปด้วย แล้วเราก็คลิกตกลงนะคะค่ะ พอตกลงเสร็จเราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา นี่คือคำสั่งนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะส่งหนังสือราชการไปให้โรงเรียนค่ะ แล้วก็มาคลิกที่บริหารทั่วไปตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกรับส่งหนังสือราชการค่ะ จากนั้นก็จะมาที่รับส่งหนังสือราชการค่ะ แล้วก็เลือกกลุ่มของเรานะคะ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา แล้วก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ ว่าเราจะส่งไปให้สถานศึกษารัฐบาลทุกแห่ง แล้วก็คลิกตรงนี้ ถ้าไม่ทุกแห่งเราก็เลือกสถานศึกษาบางแห่ง ถ้าเราเลือกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าที่มีรายชื่อโรงเรียนให้เราเลือกโรงเรียนไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เลขที่หนังสือตรงนี้นะคะ ใส่เลขที่หนังสือวันที่เรื่องอะไร จากเรื่องตรงนี้เราก็ก๊อปมาวางเนื้อหาโดยสรุปตรงนี้นะคะ แล้วก็แนบไฟล์ที่เราจะส่งที่เราสแกนไว้ แนบไฟล์ใส่ลงตรงนี้ ตรงนี้เราก็แนบไฟล์ตรงนี้นะคะอ่าไฟล์มาจะขึ้น ตรงนี้เราก็จะคลิกแล้วก็บอกว่าหนังสือแจ้งโรงเรียนพร้อมเอกสารแนบอะไรประมาณนี้ กดตกลงค่ะ ตรงนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยส่งหนังสือให้โรงเรียนนะคะ ต่อไปการจองห้องประชุมค่ะ การจองห้องประชุมเราก็เลือกที่เดิมบริหารงานทั่วไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลือกตรงคำว่าจองห้องประชุมค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเจอหน้านี้จองห้องประชุม แล้วก็คลิกเลือกตรงคำว่าจองห้องประชุม แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เรา เราก็เลือกคำว่าจองห้องประชุม พอเลือกตรงนี้ปุ๊บมันจะขึ้นห้องประชุมให้เรา ห้องประชุมเขาใหญ่ห้องประชุมลำตะคอง ห้องประชุมสมเด็จพุทธาจารย์โต เราก็เลือกลงไป มันก็จะมีจองวันที่เท่าไหร่ วันเดือนปี ใช้อะไรบ้าง ใช้ไมโครโฟน จัดโต๊ะอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ เราก็คลิกลงไปแล้วก็ส่งตรงนี้ค่ะ เลือก นี่เราเลือกห้องประชุม เลือกวันเดือนปี เวลาที่ใช้ วัตถุประสงค์จำนวนคน เสร็จเรียบร้อยเราก็คลิกคำว่าตกลงค่ะ ตกลงเราก็จะตกลงแล้วเราก็จะได้ห้องประชุมที่เราจองไว้นะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ทุกคนทำได้นะคะ สวัสดีค่ะ